นะครับ นอกจากนั้นนี่มีในส่วนของอะไรบ้างนะครับในส่วนของadd cutter เรามาดูในส่วนตัวบนนะครับ ในส่วนข้างหลัง ในส่วนของตัวบนเนี่ยมีอะไรบ้างตัวนี้นะครับ cutter from list นะครับเรากดโอเคนะครับ มันหมายถึงว่าตัวนี้หมายถึงอะไรนะครับหมายถึงว่าตัวชิ้นงานที่เราเคยเซตกันครับสมมุติว่าตัวนี้นะครับเราเคยทำนะครับตัวที่เป็นโปรแกรมเป็น part อื่นนะครับตัวนี้ผมยกตัวอย่างว่าผมเคยทำ part 3มาเนี่ย ผมเคย ตั้ง tool ที่ชื่อว่าตั้มขึ้นมานะครับมันก็จะจำไว้เลยนะครับตัวนี้ตัว Cimatron ตัวใหม่เนี่ยมันจะจำไว้เลยว่าตัว part 3เนี่ยเราเคยตั้ง tool ชื่อนี้มานะครับ เคย part 2เคยตั้ง tool ชื่อนี้มาเคยเอาไปใช้เราก็สามารถ เอาออกมาใช้ได้นะครับอย่างเมื่อวานเราเคยกำหนด tool อะไรมันก็จะจำอยู่ใน list นี้ นะครับก็จะง่ายขึ้นมันจะจำ record เราไว้ นะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้คืออะไรนะครับ add cutter from cutter library เราลองคลิกไปดูนะครับ ตัวนี้คืออะไรครับก็ library ของตัว Cimatron ปกตินะครับเขามี tool อะไรบ้างเขาก็จะเก็บ library ให้เรามาใช้อันนี้มี library ในหน่วยมิลแล้วก็ในหน่วยของนิ้ว แล้วก็สามารถมาเลือกใช้ได้นะครับ ดูตัวต่อไปนะครับคืออะไรครับ add cutter from Cimatron E นะครับไฟล์ คลิกนะครับ มันเหมือนว่าจะให้เราไปเปิดไฟล์อะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ผมเลยอธิบายคร่าวๆว่าถ้าสมมุติว่างานชิ้นนี้ของผมนะครับ มี tool น้อยนะแล้ว งานชิ้นตัวอื่นๆเนี่ยมี tool เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมเคยทำมาแล้วนะครับแล้วก็ tool ตัวนั้นยังติดคาเครื่องอยู่ เราสามารถ add นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปสร้าง tool ใหม่เราก็ไปหาตัวชิ้นงานที่เราเคยทำมาแล้วนะครับสมมุติว่า ผมไปหาตัวชิ้นงานที่ผมเคยทำมาแล้วโอเค งานกัดตัวหนังสืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ add งานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับผมเคยทำงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับก็ select เข้ามาปุ๊บหมายถึงว่าอะไรครับมันจะเอาคัตเตอร์ ในส่วนของไฟล์ที่เราเคยทำมาแล้วเนี่ยเข้ามานะครับตัวนี้เราสามารถเอาคัตเตอร์ในไฟล์ CAM ของตัวอื่นเนี่ยเข้ามาได้โดยง่ายดายนะครับ ผมคลิกตัวที่ flat diameter 1นะครับแล้วก็ add เข้าไปตามปกติ เห็นไหมครับมันจะเข้าไปอยู่ในช่องนะครับเราก็สามารถ add เข้าไปได้ ตามปกติเลยนะครับตัวนี้ ก็เราก็จะมี tool ที่เป็นตัวข้างนอกใช้นะครับสมมุติว่าตัวนี้นะครับผม double click นะครับเปลี่ยน tool นะครับคลิกที่ tool เพื่อเปลี่ยนเป็นแฟตที่ผมเรียกมากดโอเคนะครับ แล้ว จะต้อง save ผม save and close ก่อนละกันนะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปโดยง่ายดายเลยครับ เห็นไหมครับ ก็โดยรวมๆแล้วเนี่ย Cimatron เนี่ยในส่วนของ Library Tool เนี่ย พัฒนาขึ้นนะครับให้เราใช้ โดยง่ายนะครับ มีเมนูที่สำหรับ Export นะครับ Export Import นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย Cimatron มันจะไม่จำ tool นะครับเดี๋ยวนี้คือจะ Export เนี่ยแล้วก็จำค่าพวกต่างค่าต่างๆที่เรา set feed รอบ speed นะครับ พวก step down นะครับสามารถจำได้ อย่างตัว Cimatron ตัวใหม่เนี่ย มันสามารถใส่ค่าแล้วจำได้นะครับในส่วนของรอบสมมุติว่าใน VC เนี่ยเราใส่อยู่ที่100นะครับ VC อยู่ที่100เนี่ยเขาจะคำนวณให้เลยว่า spindle เนี่ยควรจะใช้เท่าไหร่ นะครับแล้ว feed ต่อฟันเนี่ยนะจำนวนฟันเราก็ใส่ไปสมมุติว่าเป็น4ฟันนะครับ feed ต่อฟันเนี่ยในตัวที่ Cutter Tool เนี่ยเราใช้ feed ต่อฟันเท่าไหร่ 0.2 นะครับ มันจะคำนวณ feed ให้เราเลย นะครับตัวนี้ก็เพิ่มมาอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับที่สำคัญก็ ถ้าเราเปลี่ยน ตัว feed ต่อฟันเป็น 0.5 ปุ๊บเนี่ย feed ก็จะเปลี่ยนตามเพิ่ม VC เป็น 120 รอบก็จะเปลี่ยนตามเป็น หลักการเพิ่มในสูตรของ tool นะครับการคำนวณทั่วๆไปนะครับโอเค step ตัวนี้ plunge feed อะไรก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นเหมือนเดิม นะครับเราสามารถกำหนด plunge feed แต่ว่าที่มันไม่เหมือนเดิมคือเราสามารถ Export นะครับเป็น tool สามารถ Export เป็น tool แล้วก็เก็บไว้ได้แล้วก็ ชิ้นงานตัวต่อไปเนี่ยสามารถดึงออกมาใช้ได้ง่ายได้ นะครับ ตัวนี้ก็เราก็พอเรียนรู้ในส่วนของ Cutter Tool Library แล้วนะครับก็ พี่น้องชาว Cimatron ก็น่าจะมีประโยชน์ในการใช้ไม่มากก็น้อยนะครับ